ได้ไหม
ได้
อ่ะแถลงข่าวมา
ครับ
จุดเริ่มต้นในการปิ๊งปังกัน
อ๋อ ก็คือวันอย่างที่บอกฮะวันนั้นนะคือเราไปถ่ายทำละครเรื่องโอมพญาไฟนี่แหละ แล้วก็คือตอนเรามีเรามีซีนถ่ายตอนเช้าแล้ว
เบรก
เบรก
กลางวันใช่
เบรกยาวเลยอ่ะอยู่เบรกยาวเลยแล้วมาถ่ายอีกทีคือตอนกลางคืน เราก็เลยจริงๆอ่ะก็คือไม่ได้พูดแทบจะไม่ได้คุยกันเลยมั้ง
ใช่
ก่อนหน้านี้ก็คือแทบจะไม่ได้คุยกันเลยก็คุยกันเวลาเข้าฉากอย่างเดียว แต่วันนั้นน่ะมันคือวันที่มันอากาศที่มันร้อนมากเลยปีที่แล้วอ่ะที่มันจะมีช่วงที่มันร้อนๆเลยอะฮะ
อืม
ก็คือบิวก็ได้ยินน้องวีซ่าคุยกับน้องๆฝึกงานว่าแบบว่าจะไปจะไปไหว้พระมีใครจะเอาอะไรที่เซเว่นไหมอะไรอย่างเงี้ยบิวก็เลยแบบเอ้ยอย่างนั้นพี่ขอติดรถไปได้ไหมไปไปส่งพี่อเมซอนก็ได้พี่อยากหาที่เย็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย น้องจะไปทำอะไรก็เรื่องของน้องเดี๋ยวพี่กลับเองอะไรอย่างงี้ แต่วันนั้นก็พอน้องก็บอกได้ไปสิเราก็ไปกัน แต่ประเด็นคือเราอ่ะ เขาจะไปวัดใช่ไหมแต่เรา <laughs> ระหว่างทางมันไม่เจออเมซอนเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าเขาก็เลยแบบพาไปเราไปทำบุญ
ไปทำบุญด้วยกันเลย
ตอนแรกบิวบอกไม่ลงนะเพราะแบบร้อนหนีร้อนมา
อืม
เขาบอกไม่ลงนะนี่ก็แบบลงเหอะลงเหอะหนูเออมาแล้วอะไรอย่างงี้อ้าวไปก็ไปก็ปล่อยให้เขาทำบุญนู่นนี่นั่นของเขาไปเราก็ยืนไหว้อยู่ข้างนอกเขาก็เข้าไปไหว้อะไรอย่างเงี้ย
มาแล้วอ่ะอยากให้ทำอืม
ก็ ไปไปมาก็คือแบบระหว่างขับรถอะไรอย่างเงี้ยเราได้พูดคุยกันแล้วมันรู้สึกว่าเออน้องคนนี้แบบ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
น่ารักอะดิ
น่ารักดีเออ น้องคนนี้แบบน่ารักดีเราเล่นมุกอะไรไปเขาก็ตบมุกให้เราอะไรอย่างเงี้ยแบบเออโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเออเออดีว่ะเออน้องน่ารักดี
อ๋อคือหาคนตบมุก
<laughs> คนตบมุก นั่นแหละก็คือแบบว่าพอหลังจากนั้นก็คือกลับเอ่อพอไปถ่ายทับถ่ายละครอะไรเรียบร้อยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แซวน้องในใน ไอ จี ไปทักไปแซวว่าแบบเออแหมดึกแล้วนะไม่นอนสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาลงสตอรี่
อืม อืม
ก็นั่นแหละฮะคือจุดเริ่มต้นที่เราได้แบบว่าคุยกันแบบทาง แบบคุยกันแบบคุยกันจริงๆจังอะ
อืม
ก็หลังจากนั้นก็คุยกันมาเรื่อยๆในกอง
เหมือนกับว่าเราทลายกำแพงของกันและกันได้ได้เข้าไปได้เข้าไปรู้อะไร
เอ่อตอนแรกตอนแรก
ก็เลยกล้าที่จะคุยกันมากขึ้น
คือ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนว่าเวลาเวลาเราไปทำงานก็เราก็ทำงานจริงๆเนาะเราก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนใจใช
ไม่ได้สนใจ
เรื่อง
่
แต่แบบเออพอได้พูดคุยกันจริงๆแบบในแบบ
อีกมุม
นอกนอกจากนอกจากแบบว่าถ่ายทำทำงานนอกจากทำงานแล้วเราได้มาพูดคุยกันจริงๆแบบว่าเวลาพูดเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเออน้องเป็นคนน่ารักดีเราก็เลยแบบจีบไปเลย
เอ๊ะคุณคุณฉากนี้
เอ้ย จีบไปเลย
อ่ะแล้ว เออแล้วอย่างวีซ่าพี่เขาบอกเป็นเป็นเรื่องเป็นราวไหมว่าเออจะจีบนะหรือแบบค่อยๆใช้วิธีคุยกับไปเรื่อยๆอืม
อ๋อ ไม่ไม่ได้พูดค่ะว่าจะจีบแล้วก็เหมือน คือจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่บิวอ่ะเป็นคนสนุกเป็นคนขี้เล่น
อืม
เราซ่าก็เป็นคนขี้เล่นเหมือนกันแล้วเหมือนแบบ มันไม่ได้มีจุดที่แบบจีบนะหรืออะไรมันเหมือนแบบเราค่อยๆเรียนรู้กันมากกว่าใช่ใช่ค่ะ
หยอดหยอดกันไป
หมาหยอกไก่ฮะ
อืมตอนนั้นบิวคิดหรือยังเริ่มหรือยังหรือว่ากำลังลอง
โห
ก็ ก็
ไม่รู้เลยอ่ะ
มันมันเป็นแบบเราทำงานด้วยแหละฮะแล้วเราก็แบบว่าจีบจีบแซวๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในกองอ่ะ
อืมอืมอืม
พอแบบว่าเออพอคุยกันแบบ
คุยไปเรื่อย
พอได้แบบว่าคุยกันในไลน์นู่นนี่นั่นแบบ เริ่มมีไลน์อะไรกันแล้วแล้วเริ่มจริงจังแล้วเริ่มจริงจังแล้วมันก็เป็นท้ายๆเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมค่ะ
อืม แล้วจุดไหนที่ทำให้ตัดสินใจว่าแบบ อาจจะตัดสินใจแบบคบกันอะไรเงี้ยค่ะ
เดินหน้าเลยอืมอืมอืม
อืม
คบกันจริงจัง
จริงๆไม่ได้คิดอะไรเลยฮะเพราะว่าเราก็โสดด้วยตอนนั้นน้องก็โสดแล้วก็รู้สึกว่า เออก็คุยกันไปแล้วมันคุยแล้วมันคุยแล้วก็สนุกอ่ะก็เลยแบบว่าก็คุยกันไปเรื่อยๆก็เลยคบกัน
อืม
แค่นั้นฮะไม่มีจุดตัดสินใจหรอกแค่รู้สึกว่าอยู่เออใช้ความรู้สึกอะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปเรื่อยจริงๆยังไม่มีแบบว่าเอ้ย
ใช้ความรู้สึกเนาะ
คบกันนะนู่นนี่นั่นอะไรเลยนะก็คือแบบ อ้าวก็ก็อยู่กันไปเรื่อยๆเลย
อืม
แล้วอย่างนี้เวลาจะครบรอบนี่เรานับยังไง
หุยเรื่องนี้กำลังมีประเด็น
เออ
เรื่องนี้กำลังมีประเด็นล่าสุดเมื่อสองสามวันที่แล้วนั่งๆอยู่ เรามีวันครบรอบไหม
ก็เป็นวันไหว้พระแล้วกัน
ดูติ๊กตอกก็ได้
อ่าแล้วบิวก็เลยแบบ
ดูติ๊กตอก
มีวันไหนวะ
อืม
บิวก็แบบ บิวจำได้อะวันวันที่ยี่สิบห้าหรือว่าอะไรนี่แหละบิวก็พูดพูดไปก่อน
อืม
แต่เขามันมีเออเขาเรียกอะไรมันมีหลักฐานเวลาถ่ายลงถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราไปย้อนดูวันได้ไหมเขาก็เลื่อนดูเลื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือวันที่อะไรสิบ
อืม สิบวันจริงๆอ่ะคือสิบเอ็ดแต่ว่าเขาอะบอกว่าเป็นวันเกิดพี่ได้ไหมคือสิบสองคือมันเดือนเดียวกับเดือนเกิดเขาเขาบอกจะได้ได้ของขวัญทีเดียว
สิบเอ็ด อืม
อ๋อ
โชคสองชั้นเลยฮะ
สิบสองอะไรสิบสองอะไรคะ
อืม สิบสองมิถุนาค่ะ
สิบสองมิถุนาครับสิบสอง
อืม
มิถุนา
เกิดสิบสองมิถุนาใช่
อืม
ซึ่งตกลงกันเมื่อสองสามวัน
เพื่อที่จะมาแถลงข่าววันนี้
ก็จริงๆก็ผู้ชายอ่ะมันรายละเอียดมันอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงเนาะ
อืม
จนถึงตอนนี้เออมันกี่เดือนแล้วความสัมพันธ์
แบบแบบ อืม
โอ้ก็
แปดเก้าปะวัน
ตั้งแต่วันเกิด
อืมมิถุนา
ตั้งแต่สิบสองมิถุนาครับ
พฤษภาคม อ่า
ก็จะจะครบปีแล้ว
อืม
ใกล้แล้ว
ใช่
อีกสองสามเดือนสามเดือนสี่เดือนสามเดือนประมาณ
ก่อนที่จะครบรอบก็ต้องวาเลนไทน์ก่อนเนาะ
ใช่
อาจจะหวานไหม
ผมว่าจะซื้อบ้านซื้อรถให้น้องเขา
โอ้สายเปย์มาก
เป็นโมเดลเป็นโมเดล
อ๋อ
อันนี้แบบเป็นโมเดลโชว์ไว้ก่อนว่าอนาคตเราจะมีอย่างนี้นะ
วาเลนไทน์แรกมันต้องยิ่งใหญ่
ไม่หรอกครับผมว่าก็แค่แบบก็แค่พาไปกินข้าวหรืออะไรอย่างนี้ผมว่าน้องก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ยังไงแล้ววีซ่ายังไง
ใช่ไหม
พอไหมพอไหมคะ
คาดหวังไหม
ไม่คาดหวังค่ะเพราะว่าอันนี้พูดแบบตรงๆหนูรู้สึกว่าจริงๆอะทุกวันการที่มีเขาอยู่อะมันพิเศษแล้ว
นี
มันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นเทศกาลอะไรใช่
่ อุ้ยอุ้ยแก้มแตกแล้ว
ก็แปลว่า ก็แปลว่าหวานได้ทุกวัน
ไม่หรอกเมื่อเมื่อเมื่อวันเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานสองวันน่ะเขาเพิ่งซื้อเอ่อเซอร์ไพรส์เอ่อเป็น
ใช่ เซอร์ไพรส์ ของขวัญเฮ้ยอย่าบอกดีเดี๋ยวมีคลิปใน TikTok ต้องไปติดตามคอนเทนต์
ก็บอกบอกไปเถอะ
บอกเหอะบอกเหอะคนจะได้ไปดู
บอกไปเถอะไม่มันคืออันนี้เป็นโปสเตอร์ เป็น canvas โปสเตอร์เรื่องโอมพญาไฟนี่แหละเพราะบิวเคยแบบว่าพูดกับน้องว่าแบบเออน่ามีโปสเตอร์มาติดผนังเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
แล้วเขาก็แบบว่าซื้อซื้อมาให้มาเซอร์ไพรส์เราแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักกันก็เลยอยากอันนี้โอ้ย
ใช่ ใช่ ใช่ก็เลยเลือกรูปนี้ใช่
ตอนแรกบิวเห็นแล้วบิวเห็นมันใส่กล่องมาบิวว่ากรอบรูปรูปคู่แหละ
อืม
อืม
เปิดมาโอมพญาไฟซื้อมาใหม่วะ
บิวน้องเล่นใหญ่แล้วนะบิวอย่าได้แพ้นะ
เออ
เออ
ม
น้องเล่นใหญ่แล้ว
ีให้ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เซอร์ไพรส์แล้วค่ะ
ให้เซอร์ไพรส์ไปแล้วเซอร์ไพรส์ไปแล้วน่ารักด้วย รอดูรูปกันเลย
เซอร์ไพรส์ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
มันเป็นจังหวะทำงานพอดี ไปทำงานก็เลยซื้อของขวัญมาให้เขา
เออ
ถามซ่าหน่อย
ได้ค่ะ
ก่อนหน้าที่เขาจะมาแบบเออมาจีบเราจริงจังเนี่ยเรามองเขาเป็นผู้ชายแบบไหน
อืม
อืมขี้แอค ความรู้สึกแรกเลยตอนที่เจอวันแรกรู้สึกว่าแบบ แอคทำไม
อืม
แอคทำไม
ไอเรามันก็เท่ซะด้วย
เออ
แบบหนูแบบคุยกับเขาตอนนั้นหนูก็ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยร่วมงานแบบขนาดมาที่ช่องก็ยังไม่เคยเจอแล้วหนูก็แบบเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรอะ เข้าเข้าหาคนอื่นไม่เก่งอะถ้าถ้าถ้ามันไม่ได้สนิทหรืออะไรจะไม่ค่อยพูดหนูก็แบบชวนเขาคุยแบบเขานั่งแต่งหน้าหนูนั่งหันหลังชนกันด้วยนะหนูก็แบบ พี่บิวพี่เออเออพี่บิวคะพี่บิวเคยถ่ายหนังใช่ไหมคะ ครับ อ๋อเรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมคะใช่เคยดูด้วยเหรออ๋อไม่เคยดูค่ะแต่ว่าหนูไป search เฉยๆแล้วก็จบเลยหนูก็โอ๊ยเราจะคุยอะไรกับเขาต่อดี
อืม
ก็เขาแต่งหน้าอยู่จะไปพูดนู่นพูดนี่
แบบกลัวแบบ กลัว <laughs> กลัวแบบมันแบบหนูก็ไม่รู้ไงหนูก็เออก็ไม่ได้คุย
แล้วเช้าด้วยไง เช้าเช้าไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครหรอก
เออเดี๋ยวไม่ตื่นอีก
ก็เลยแบบเออก็ไม่ค่อยได้คุยพอไปกองอย่างเงี้ยหนูก็ไม่คุยหนูก็กลางเก็สนามก็นั่งในมุมของหนูเขาก็อยู่มุมของเขาคุยมากสุดก็แค่แบบพี่บิวสวัสดีค่ะ
เออ
อืม
กินข้าวยังคะกลับแล้วนะคะสวัสดีแค่นี้เลย
เออ
แค่นี้เลย
บิวอะบิวอะถ้ามีแบบว่าถ้าไปไปออกกองใช่ไหม บิวอะชอบไปนั่งมุมอยู่คนเดียวอะ
อืม
นั่งพักอ่านบทอยู่คนเดียวอยู่อย่างนั้นแต่เวลาแบบว่าสมมติลุกไปถ่ายทำหรือไปหน้าหน้าหน้าเซตอย่างเงี้ย
หน้าเซต
ก็จะสนุกก็จะแบบสนุกสนานแต่ถ้าพักได้นั่งเก้าอี้เมื่อไหร่ปุ๊บอยู่ยาวเลย
ใช่ อืม
น้องก็เลยไม่กล้าเข้าหา
ใช่ค่ะถึงบอกเลยแบบว่าเขาเรียก
อืม
เข้าหาอะไร
อะไรอะ คุยกันจริงๆอะคือตอนที่แบบแก้ปิดกล้อง แต่เขาก็จะแบบชอบหยอดอะแบบบางทีหนูนั่งแต่งหน้าอยู่อย่างเงี้ยหนูเพิ่งมากองเนาะพี่บิวสวัสดีค่ะไออย่างมากองอย่างเงี้ยคิดถึงพี่ไหมหนูก็
ยอด
ค่ะ
เออเป็นไงบุญมาก
แบบ ตอนแรกๆก็งงแบบอะไร
เล่นมุกไง
เออแต่
เออ
ก็หยอดละลายพฤติกรรม
ก็แบบไม่ ก็แบบ
เออ
โอ้โถ
ไม่ค่อย
ไออย่างสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
เออ
คิดถึงกันไหมครับอย่างเงี้ยเออ
เออ
ใช่หนูก็จะแบบยิ้มยิ้มแต่หนูก็ไม่ได้อะไรเพราะหนูก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาอย่างเงี้ย
อย่างผมเนี่ย
เออเออดูดิ
มีแฟนยัง
เออ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบ
ใช่ใช่เขาจะเป็น feel นี้แล้วแบบบางทีแบบเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความพี่ชายที่แสนดีอะมันจะมีความหวังดีบางทีเราถ่ายละครอยู่
ใช่ เฮ้ย ขำอะไรอ่ะ
ถ่ายละครอยู่ เขาก็จะมีแบบว่า ทราบพี่ว่านะซีนนี้อันเนี้ยดีนะแต่ต้องเพิ่มอันเนี้ยนิดนึงนะโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าบางบางทีเขาเรียกอะไร มันไม่ได้มีใครที่จะมาบอกหรือมาสอนเราแบบเนี้ยทุกคนนะคะเออหนูก็จะอ่ะฟังฟังมันก็เลยเหมือนแบบทำให้ค่อยๆได้คุยกันอะไรเงี้ยหรือบางทีช่องมีแบบเขาเรียกเส้นทางบันเทิงเหรอรายการที่เขาจะมาสัมภาษณ์ค่ะ
อืม
แล้วแบบเขาก็จะวนนักแสดงใช่ไหมหนูก็จะแบบไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบแบบหนูไม่พูดไม่ค่อยพูดใช่เขาก็จะแบบซ่าไม่ได้ต้องทำต้องลองเนอะไม่พี่เอาเลยอย่างเงี้ยมันได้ตังค์ไม่เอาพี่เอาเลย
ไม่เอาเพราะเขาเป็นคนไม่ไม่ไม่ชอบอืม
หนูไม่แบบไม่ค่อยพูดเขาก็จะแบบไม่ได้ซ่าต้องลองต้องลองทำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันต้องลองดิถ้าไม่ลองก็ทำไม่ได้อยู่งั้นแหละ
อืม อืม ใช่หนูก็แบบเหมือนค่อยๆเหมือนที่พี่บอกว่าค่อยๆทลายกำแพงเหมือนมันก็เลยทำให้มีมีเรื่องอะไรให้คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนหลังๆเขาเริ่มมาหยอดเรามาแอบคิดไหมว่าเอ้ยเจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าแอบมาแหย่เราเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มีไปเช็คอะไรก่อนไหม
อ๋ออืมไม่คิดค่ะเพราะว่าเขาอะน่ารักแบบนี้กับทุกคน
เออ
เออ
เขาไม่ได้แบบเหมือนขี้เล่นแค่กับหนูแบบกับพี่ๆทีมงานคนอื่นหรือกับน้องๆเนี่ยคือเขาก็เล่นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรลายพฤติกรรมอะค่ะเขาเป็นคนสนุกอะอยู่กับใครเขาก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอืมหนูก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ๊ะ
อืม
เขามาหยอดเพราะว่าจีบหรืออะไรหรือเปล่าแบบไม่ได้คิดเลย
ยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว
แล้ววันที่เขาทักมาคุยอะค่ะเราคิดไหมว่าแบบเขาก็อาจจะทักนี้กับกับคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้
เออ
อันนี้ถามให้ตีกันนะฮะ
ไม่ เห็นบอกว่าเขาเขาเล่นเล่นกับทุกคนไงอะไรอย่างเงี้ยเราคิดไหม
อ่ามันต้อง
อืม
ตอนนั้นอะเออ
มี
ตอนนั้นก็คิดค่ะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็คือหลังจากวันที่แบบเหมือนเราได้ได้ใช่ได้ใช้เวลาแบบเหมือนเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเพราะจริงๆหนูก็เริ่มเขาเรียกก็เริ่มชอบอ่ะเออถ้าพูดตรงมันก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ออกไป
ทำไมทำไมมันใจเต้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาทักมาทำไมอ่ะทำไมตั้งนานไม่ทักอะไรอย่างงี้แต่ก็แบบแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบเขาเรียกไม่ได้เข้าข้างตัวเองขนาดนั้น
เออ
ก็คุยแบบปกติ ไม่ค่อยได้คุยก็ยังไม่ได้ค่อยได้คุยเยอะจริง
ยังไม่ได้คุยกันนะตอนนั้น
เออแบบ
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ก็ไม่คุย
เออ
<laughs> อ๋อไม่ใช่
แล้วเราไปแบบว่าไปแบบเออไปโบบากันยังไงวะ
ไม่รู้เพราะบางทีอยู่กองก็คือแบบมันไม่มีเวลามากุกกิ๊กกันด้วยซ้ำเพราะว่าถ่ายแบบ วันหนึ่งก็สามสิบกว่าซีนเนาะถ่ายถ่ายถ่ายเบรกก็แค่สองเวลาเที่ยงเย็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พอมีเวลาว่างนิดหน่อยก็อยู่เก็อีสนามพักดีกว่าใช
นอน
่
จาก
รีบกินข้าวรีบนอน
ใช
จากวัน่แรกที่บอกว่าเขาแบบดูเก๊กแอ๊กแอ๊กอย่างเงี้ยแต่พอเราเริ่มใจสั่นกับเขาแล้วมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนค่ะ
ยังไงยังไง
มันเหมือนภาพแรกเลยอะรู้สึกว่าขี้แอกแล้วก็แบบ มันมันทำให้ไม่รู้จะคุยอะไรอะ
อ่า
แบบมันเหมือนแบบไม่อยากเข้าหาถ้าพูดตรงแบบไม่คุยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พอแบบ
ก็คือประเด็นก็คือไอ้วันนั้นนั่นแหละที่พี่ตอบน้อย
อืม
ตอบกลับน้อยอย่างเงี้ยเหรอมันเลยแบบติดค้างในใจหนูมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
โถเอ้ย
เออเป็นไงตาบาปนะ
ตัด ทำไมคุณตัดสินคนแค่ประมาณสิบวิเองวะ
ไม่ใช
เออ่
นั่นแหละแล้วหนูก็แบบเหมือนพอได้คุยมากขึ้นก็อ๋อจริงๆแล้วเขาเป็นคน friendly นะเขาเป็นคนแบบจริงๆเป็นคนใจดีนะ
อืม
อืม <laughs> เป็นคนน่ารัก
อืม
เออ
ใช่
สเปคมัน
เรื่องจริงพูดออกก็ไม่หมดเรื่องจริงงั้นแหละ
อันนี้สเปคไหมถ้าภายนอกอะคือใช่เลยค่ะหนูชอบ
อืม
อ้าวแสดงว่านิสัยไม่ชอบ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูใช้คำพูด
อ่า
คือภายนอกอะถ้าสเปคหนูจริงๆอะหนูชอบ เอ่อคมเข้มผิวแทน
อืม เออ
ยิ้มสวย
เออ
หนูจะไม่ค่อยแบบสายตีหรืออะไรไม่ไม่ชอบ
อ่
อ่ายิ้มตลอดเลย
ชอบแบบยิ่งแบบแทนแทนยิ่งแบบชอบอะไรเงี้ย
เออ
ช่วงนี้ดำขึ้นของเราเนี่ย
แล้วแล้วบิวอ่ะวีซ่าเป็นสเปคไหม
สเปคไหมมีไหมมีเป๊กไหม
ครับ ไม่มีเป๊กหรอกคุยกันรู้เรื่องก็โอเคแล้ว
วีซ่ามีสเปคไหมไม่มี เออ
เข้าใจเราก็พอแล้ว
เออ
อืม
แล้วตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องแบบต้องปรับต้องจูนกันอยู่ไหมคะ
อืม
โหมีครับมี
มีค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ
มีครับ เรื่องปกติ ช่วงนี้เราเราไม่ได้ถ่ายละครเนาะไม่ได้ออกกองกัน
อืม
เราก็มาไลฟ์ขายเสื้อ
อืม
แต่แบบบิวอะติดเวลาแบบรู้ตัวนะว่าเวลาแบบถ้าเป็น part ทำงานปุ๊บอะก็คือทำงานเลยอะแบบจริงจังอะ แต่แบบเข้าใจนะเวลาเราแบบแฟนเราอย่างเงี้ยก็คือแบบเราขายของด้วยกันอะมันก็ควรจะแบบเออแบบ ไปกลายเป็นแบบจริงจังจริงจังเกินไปอะ
เออ
มันทำให้แบบเสียบรรยากาศอะบิวรู้ตัวนะ
อืม
พี่รู้ตัวนะ พี่รู้ตัวแต่พี่พยายามปรับอยู่เหมือนกันเออ
อืม
ตรงนี้แหละแล้วก็มีอีกหลายอย่างอะเรื่องแบบ
อืม
น้องน้องจะเป็นคนที่ชอบแบบ เวลาไปไหนหรือทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยให้บอกให้รายงานแบบไอ้
อืม
ใช้คำว่ารายงานไม่ดีไม่ดี
ไม่บอก
ให้บอกให้พิมพ์บอกแค่พิมพ์บอกเฉยๆอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะเป็นคนที่แบบไปถึงสมมติไปถ่ายสไตล์เราอย่างเงี้ยไปถึงเราก็วางโทรศัพท์เราก็ไปถ่ายเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราจะชอบแบบไม่ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าบอกตลอดอะไรเงี้ยเน้นจะโทรส่วนมากเน้นโทรมากกว่าบิวจะเน้นโทรแต่เขาเน้นพิมพ์
อืม ใช่
อืม
อันนี้คือปัญหาปัญหาของผมสองคนเนี่ย
อืม
ไม่น่าเป็นปัญหาเลยเนาะ
เรื่องนี้มันทำให้มีปาก เสียงกันเลยไหมคะ
ใช่
เออ
บางทีแบบ
มันไม่ขนาดนั้น
มันนอยมีความนอยอยู่
ใช่ใช่มันน้อยเพราะว่าแบบบางทีหนูแบบว่าไม่ได้ว่างรับโทรศัพท์ตลอดบางทีอะเรานอนอยู่หรือว่าบางทีเราอาบน้ำหรือทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีแบบพิมพ์ไว้ก็ได้เดี๋ยวหนูมาดูหนูก็อ๋อรับรู้แล้วอะไรเงี้ยแต่เขาจะเป็น feel แบบก็โทรบอกก็จบเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติหนูไม่ได้รับตอนนั้นล่ะหนูก็ไม่ได้รู้ถูกปะ
ก็โทรกลับสิวะ
เขาเขาก็จะเป็น feel เขาก็จะเป็น feel แบบว่าแล้วทำไมต้องพิมพ์ต้องอะไรอะไรเงี้ยหนูก็บอกอ๋อหลังๆก็แบบอ๋อไม่เป็นไรก็เอาที่สบายใจเอาที่แบบสะดวก
อืม
เอางี้
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็แบบปรับปรับกันไป
กลางๆส่งเป็นไว้ ส่งเป็นไว้
เอ้ยอันนี้ดี
ส่งเป็นไว้
อันนี้ดี
ได้ทั้งเสียงทั้งข้อความ
ใช่
เออ
นะเจอคนละครึ่ง
อันนี้ดี
ส่วนมากเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆบางทีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
กินข้าวหรืออะไรเล็กๆน้อยๆอะไม่ค่อยมีเรื่องใหญ่ส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไรที่แบบมันไม่น่าที่จะแบบ
ทะเลาะกันได้
เออ
แต่มันก็ทะเลาะ
<laughs> แต่ว่าทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้แบบเป็นเรื่องใหญ่โตนะ
แต่ผมว่ามันเป็นปกติของทุกคู่
หาเรื่องหาเรื่องให้มีอะไรคุยแหละ
เปล่าเราบางทีแบบอาจจะแบบ
หลังๆไม่ไม่ไม่ต้องก็ได้ นั่นแหละ
เออ
เออ
คิดว่าเกือบปีแล้วเรารู้นิสัยกันและกันมากน้อยขนาดไหน
ก็
อืม
ประมาณก็
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์หนูว่าหนูน่าจะให้ประมาณแปดสิบ
อืม
แปดสิบอืม
เช่นกันฮะ
อืม
เช่นกันเพราะว่า พี่ก็เปิดหมดทุกอย่างแล้วนะ
อืม
ร้อยแล้วแหละ
อ่ะคำถามเลยน้องชอบสีอะไร
อืม
ฮะ
น้องชอบสีอะไร
yellow
ถูกไหม
ใช่ไหม
ยีนน้องชอบสียีนใช่ไหม
ยิน
สียีน สีอะไรวะไม่รู้
แกซื้อหมวกให้เขาสีอะไร
สีเขียว
อื
เออสีเขียว
ม
ไม่เหมือนกันเลยสามคน
สีเขียวเหรอ พี่ชอบสีอะไร
ดำ
ถูกไหม
ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมชอบสีอะไร
เออได้หมด
ชอบสีเทาสีเทา
เออ
ถ้าแบบเอาแบบเอาแบบความหมาย
นี่เขาจะแบบ อืมเขาจะใส่แบบมินิมอล
ชอบสีเทา
อืม
อืม
สีโทนโทนนั้นอะไรเงี้ย
เวลาไปกินข้าวด้วยกันสั่งแทนกันได้อย่าง
โอ้
ได้ครับ
อืมอันนี้รู้แล้วใช่ไหม
ถ้าแบบเรื่องกินนี่ก็คือรู้เลย
เออต้องยกให้เขาเลยค่ะหนูแบบแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย
อืมรู้รู้ว่าน้องชอบอะไร
ใช่
คือเราไงเราเราดูเอาหรือว่าใส่ใจหรือว่าถามเขาว่าเขาชอบอะไร
จริงๆเป็นอย่างแรกเลยที่ก่อนที่จะคบกันก็คือถามดูดูพฤติกรรมการกินของเขาว่าแบบว่าเขาชอบเขาชอบกินเขากินง่ายไหมเพราะเราเป็นคนแบบกินง่ายมาก
อืม
กินง่ายอยู่ง่ายข้าวแกงจบข้าวแกงจบ ก็พยายามดูลองสังเกตแต่น้องก็กินง่ายเหมือนกัน ส่วนมากทุกวันนี้ก็ข้าวแกงแล้วก็ทำกับข้าวกินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
แล้วแล้วมีมีโอกาสได้พาไปดูครอบครัวกันบ้างหรือยัง
เอ๊ะ
โอ
ไปเจอ้น้อง
ไปแล้วค่ะ
น้องเคยเจอเคยเจอคุณแม่อยู่ฮะวันเกิด วันเกิดที่จัด meeting ที่ร้านพี่จินนะฮะ
อืม
ก็คุณแม่ไปด้วยน้องไปด้วยแล้วก็ซ่าก็ไป ก็ไปเจอแม่กับน้อง ส่วนบิวก็เคยเจอแม่แม่น้องซ่า
มีแบบเขาเรียกนัดทานข้าว
อืม
ใช่
กับที่บ้านหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานข้าว
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายรู้จักกันแล้ว
ยังครับ
<laughs>
ยังแค่แค่แบบบุคคล
อ๋อแค่บุคคล
ครับแค่บิวบิวไปรู้จักแม่
อ่าใช่
อืม
เขาไปรู้จักแม่บิวแต่แม่ทั้งคู่
ใช่แต่ถ้าเกิดทั้งครอบครัว
ยังยัง
ยัง
บวชก็บวชแล้วนะใกล้หรือยัง
ฮะ ทำไมจะให้เบียด
<laughs> ก็บวชแล้วไงปีที่แล้วบิวก็บวชแล้ว
ไม่ยังยังไม่รีบยังไม่รีบฮะแต่มันบิวรู้สึกว่า
เออ
แต่งงานมันก็ มันไม่เราไม่ได้แบบโฟกัสขนาดนั้นเนาะ
คือหนูกับพี่บิวอะคิดเหมือนกันว่าเรื่องแต่งงานอะมันไม่ได้สำคัญเพราะว่าจริงๆอะชีวิตปัจจุบันอะยุคสมัยอะมันมันไปไกลแล้วแต่ว่าหนูเข้าใจประเพณี
อืม
อืม
ว่าจริงๆควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า
อืม
รีบร้อนไหมยังค่ะ
ใช่
ทำงานก่อนทำงาน
อืมวีซ่าอายุเท่าไหร่
แล้วรู้สึก
อ่าปีนี้ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
ปีนี้ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้า
อ๋อ
ยังเด็กอยู่เลยอุ้ยพูดพร้อมกันเลย
เด็กอยู่เลย โอ้ และอีกอย่างอะแต่งงาน ก็มีค่าใช้จ่ายด้วย
ใช
อืม่หาตังค์ก่อน
อืม
ใช่
รู้สึกว่ายังยังไม่จำเป็น
อืม
อืม
อ่ะตั้งแต่มีกันและกันเข้ามาในชีวิตอะโลกเราเปลี่ยน
ครับ
เออมันเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนสิครับเพราะว่าเขาก็เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่แบบว่า
อืมยังไง
ที่เราไม่ชอบอะไรเงี้ยอย่างแบบคอนเทนต์เต้นอะไรเงี้ยจะเห็นบ่อยมากเลยช่วงนี้
เออ
เขาจะแบบเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายเต้นชอบถ่ายคอนเทนต์ไปอะไรหลายๆอย่างอะบิวอะชอบทำกิจกรรมนะแต่บิวไม่ชอบถ่าย
อืม
อืม
ก็ได้เขาเนี่ยมาคอยถ่ายนู่นนี่นั่นให้
ถ่ายให้เราก็เลยมีลงโซเชียล
เออมีลงโซเชียลมากขึ้น
เขาเรียกว่าอะไรเก็บ
อืม
เก็บมุมที่คนอื่นไม่ได้เห็นเขาในแบบนั้นนะคะ
อืม
เราสไตล์วัยรุ่นไงชอบเก็บชอบถ่าย
<laughs> อ๋อ ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
ไม่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องพวกเนี้ย่ว่าบางทีมันอาจจะต้องมี
ใช
moment ให้แฟนๆ
ใช
อ๋
ได้เห็นบ้า
่
อ
งไง
ภาพแบบเขาเรียกอะไรบางมุมอ่ะ
อืม
เขาเรียกหน้าสื่ออะใครๆก็เห็นได้เราสามารถ search ได้แต่หลังสื่ออะมันเฉพาะหนูก็เลย
เออ
อืม
อยากให้คนอื่นอ่ะเห็นเขาในมุมอย่างเช่นแบบไปจับปลาอย่างเงี้ยเขาจับตั้งแต่เด็กแต่ว่าหนูรู้แต่หนูก็อยากให้คนอื่นอ่ะเห็นว่าเนี่ยมันคือกินง่ายอยู่ง่ายและชีวิตจริงๆคนเราอ่ะเนี่ยมันแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม พี อาร์ ส่วนตัวแล้วค่ะ
อะไรนะ
เพิ่งรู้ พี อาร์ ส่วนตัว
ใช่
อืมผู้สร้างคอนเทนต์ให้
ดีฮะดี
เออ เออ
ดีแล้ว
เอาแล้วชีวิตซ่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างพอมีพี่เขา
อืมอืม
อืมหนูรู้สึกว่าเขาสอนอะไรหนูมากขึ้นคือหนู
สอนเลยเหรอคะ
<coughs> คือหนูก็จะมีมุมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ด้วยเขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบิวอะเป็นเด็กต่างจังหวัดบิวจะเจออะไรมาเยอะมากผ่านในชีวิต่มาส่วนน้องอ่ะเป็นเด็กในกรุงเทพเขาก็จะแบบอาจจะแบบไม่เคยเจออะไรอย่างที่เราเคยเจออย่างเงี้ย
อ๋อใช อืม
เราก็คอยบอกว่าแบบอันนี้มันทำเองได้นะไม่ต้องไปแบบ ไปจ้างคนอื่นก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันไหนทำเองได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่หรือบางอย่างเขาก็จะสอนแบบสมมติว่าหนูหนูกุ้มหรือหนูเครียดหรือมีเรื่องทุกข์อย่างเงี้ยบางทีหนูจะชอบเก็บไว้เขาก็จะแบบเหมือนดูออกเขาก็จะแบบอ่ะพอหนูระบายกับเขาเงี้ยเขาก็จะ
อืม ไปปล่อยออกมา